วันนี้นะคะก็อยากจะมาป้ายยาน้ำหอมที่แบบเป็นกลิ่นที่เขาว่าฉีดบ่อยมาก คือใครที่ได้กลิ่นอาจจะทักตลอดว่าแบบกลิ่นหอมหวานเหมือนขนมเลย บอกเลยว่าใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหอมหวานกลิ่นขนมนะคะ ต้องห้ามพลาดกลิ่นนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Mirose กลิ่น Pink Doice ค่ะ คือ แค่แพคเกจจิ้งน้องเนี่ยก็แบบว่าหวานขนมสุด กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความแบบกลิ่นหอมหวานจากวานิลา แล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่มาด้วยค่ะ คือนึกภาพเลยก็คือกลิ่นเหมือนแบบเค้กสตรอเบอรี่ที่แบบตัววิปครีมเป็นวานิลาวิปครีมนุ่มๆ แล้วก็มี ผลไม้เป็นสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งอะแล้วมันเป็นกลิ่นหอมที่แบบไม่ได้หอมเลี่ยน แล้วก็ไม่ได้หอมจนแบบหอมฟุ้ง หรือว่าหอมจนเกินไป หรือว่าหอมจนแสบจมูก มันเป็นความหอมที่แบบกำลังพอดีแบบได้กลิ่นแล้วไม่เบื่อเลย ก็ป้ายยาเลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆกลิ่นขนม ไม่หอมหวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ นี่เลย น้ำหอมของแบรนด์ Mirose กลิ่น Pink Doice เลยนะคะ